สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ครูทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนลพี่น้อง เมื่อนี้ ไปเอาปลามาครับ ไอ้หนุ่มภูสิงห์กับไอ้หนุ่มขอนแก่นเพิ่นไปกลางดางไหว ก็เลยไปปลดปลามา ตอนแรงๆตอนว่างหันนี่ล่ะพี่น้อง นี่ครับปลาเฮา เมื่อนี้สิเสนอเมนูต้มปลาครับพี่น้อง ปลาล้วนๆเลยพี่น้อง แต่ว่าสิมีหลายเมนูอยู่ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง เมนูแรกกับเมนูต้มปลาครับ นี่ครับ เครื่องอยู่พี่ยังบ่ทันได้ใส่ครับให้น้ำเดือดก่อน จึงคอยลงข่าตะไคร้พี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมเมนูที่สองนำกันครับ นี่ครับเมนูที่สองของเรา หนึ่งปลาพี่น้อง เมนูที่สองของเรา ไอ้หนุ่มขอนแก่นเพิ่นหนึ่งปลาครับสิตำแจวพร้อม เมนูที่สามครับ ทอดปลาพี่น้องโอ้เมนูปลาครับสามเมนูเลยมื้อนี้
บ่ได้กินโดน
โอ้บ่ได้กินหลายมื้อแล้วเด้ปลานี่ ทั้งทอดทั้งนึ่งทั้งต้มมื้อนี้เอา เอาครับเอาให้สะใจกันไปเลยมื้อนี้ หนุ่มขอนแก่นเพิ่นไปอาบน้ำก่อนเพิ่นว่าเดี๋ยวสิมาเฮ็ด ตำแจ่ว ลงข่าตะไคร้ แล้วก็พริกสดตำครับมะเขือเทศ ลงไปก่อนครับพี่น้อง เอาแบบนี้เลยล่ะครับล่าง ลงบักขามซุ่มครับพี่น้อง ยังบ่ทันเป็นบักขามเปียกเด้นี่ มันยังซุ่มๆอยู่ จักก้อนน้อยๆหนึ่ง ลงไปแล้วถึกน้ำแล้วเขาจังสิเอิ้นบักขามเปียกเด้อพี่น้อง ตะกร้าเครื่องปรุงเฮา อยู่นี่เบิดแล้วครับ เฮาสิบ่ใส่ต้นหอมผักชีเนาะครับ เฮาสิใส่ผักขะแยงกับกะเพรา เพื่อดับกลิ่นคาว หอมๆครับพี่น้อง ครับไอ้หนุ่มภูสิงห์ ได้กับแก้มแล้วเพิ่นว่า เหลาใหญ่เหลาหนึ่งพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง น้ำเดือดแล้วครับ อีกจักน้อให้ข่ากับตะไคร้มันออกมันมันก่อนครับ เดือดคักแล้วพี่น้อง สิเอาปลาลงครับนี่ครับปลากะละมังใหญ่โพดเอาปลาลงก่อนพี่น้อง ปลาทั้งเบิด สี่โตครับ ตัดเครื่องตัดเครื่องออก สี่โตพี่น้อง เนี่ยเขาบ่ต้องคนนะครับ ให้มันเดือดแล้วเราจังคอยเบิ่งว่ามันสุกหรือบ่สุกแล้วจังคอยปรุงพี่น้อง ย่างก่อน
นี่ยังไม่เห็นหรอ
เอา อาบน้ำเลยติ
เอาแล้วครับ
โอ้ เงยหน้ามึงดู เอ้ยอาบน้ำแล้วรูปหล่อขึ้นน้อยหนึ่ง
โอ้ย
ไอ้หนุ่มขอนแก่นรูปหล่อพอกระเทิน หล่อกับบ่สุด พอกระเทินพี่น้อง นี่ครับ หมองพักหมองเศร้าหมองอยู่ อยู่ติดคลองนี่ครับ คลองใหญ่ๆเลยพี่น้อง นั่นก็สะพาน อยู่ติดป่าจากนี่แหละครับ นี่ป่าจาก ลุกไป
ใกล้แล้วครับ
เปิดเบิ้งดู ให้พี่น้องได้หอมทะลุจอนำดู เอ้ยหอมห่วยๆเลยนี่
ว้าวหอมหุยหุย ลูกฟักเจ็ดเฮ็ดเองนะครับ
หนุ่มขอนแก่นเพิ่นเฮ็ดเองมื้อนี้เพิ่นโชว์ฝีมือหอมห่วยๆมีแต่เมนูปลาครับมื้อนี้สามอย่าง <laughs> ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเจ้าก็มีหม้อใหญ่หม้อหนึ่ง แล้วแต่สิเลือกกินเอาครับ อ่า หายน้ำสิมาใส่ตู้เย็นวางไว้มองหาย มาเปิดตู้เย็น หาของเจ้าของ เอ้ยว่าผู้อื่นเขาเอาไป ไว้ทางอื่น ผีบ้าเอ้ยคักขนาด น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ปลาก็เริ่มสุกละ ปรุงครับ ผงนัว สอง คือเก่าพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายหัวเถิกหลายคือกัน รสดีจักน้อยครับเพื่อความนัว ปลาซิดลงโลดพี่น้องแล้วแต่ความมัก พอครับใส่เกลือลงไปก่อนนั่นแล้ว สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องน้ำปลาแดกครับ ลงจักน้อย เพื่อความหอม ซีมพี่น้อง ขาดเหลือยังจังคอยเติม อืมหอมปลาแดก แซ่บแล้วพี่น้อง ขาดสมไปหน่อยนึงเดี๋ยวเอาบักนาวใส่ตืมครับ ก่อนปิดแก๊สครับพี่น้อง กะเพรา ผักขะแยง กดลงบ่ต้องโคเล่เดี๋ยวเนื้อปลาแตก หอมห่วยๆทะลุบ่บัดนี้หอมทะลุจอบ่บัดนี้พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ต้มปลาของเฮาเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง เชฟขอนแก่นในหนุ่มขอนแก่น แล้วไปของเพิ่น เดี๋ยวเฮาไปชมนำเพิ่นเนาะครับ ย่างนี่
แจ่ว
เอาแจ่วพริกสดเลยติ
แม่นครับ
เอ้าแจ่วพริกสดกับคักคือกันพี่น้อง ไอ้หนุ่มขอนแก่น เพิ่นเฮ็ด สุกไป
ถูกแล้ว
สุกไปเนาะเปิดเบิ่งดูไอ้หนุ่มขอนแก่น รูปหล่อพ่อกระเทินเปิดให้พี่น้องได้ชมความหอมเนี่ย เอ้ยหอมทะลุจอเลยหนึ่งปลาพี่น้อง ไอหวนหวนอยู่เบิ่งมึงเพียเพียเพีย
มองเลยเหรอ
มามาครับถ้ากินข้าวพร้อมๆกันเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ มามาครับกินข้าว แซ่บๆนำกันเมนูปลาเบิดแล้วครับมื้อนี้ ทอดปลาต้มปลานึ่งปลา นึ่งปลานี่ ไอ้หนุ่มขอนแก่นครับต้มปลาเป็นฝีมือผม ทอดปลานี่เป็นฝีมือของแม่บ้านครับ แซ่บๆนำกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาครับกินข้าวนำกัน มึงจนอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆอย่าลืมครับกดติดตามให้ผมนำคันค่าย ชาแนลและทีมงานสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับผม